Thailand แพลตฟอร์ม
เนี่ยนะใคร
เฮ้ย
อืม
ชั้นสาม
ล็อกเครื่อง
ล็อกเครื่องล็อกเครื่อง
เฮ้ย Nurse Nurse
เฮ้ยเนิร์ด
เนิร์ดเนิร์ด
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เนิร์ดเนิร์ดอันนี้เหรอโอ้แต่จบจบไป
โอ้โหอย่างโล่งอ่ะกู
กูว่ามีโทเทมซ่อมเครื่องว่ะ
จบจริง
ไปในห้องวีอะ
ใส่ ใส่ชุดอะไรพี่เดี๋ยวใส่ชุดอะไร
ไม่
โอ้ยแม่
ที่กูถอนโทเท
เห็นเลย
ชุดแดง
มอันหนึ่งนะถอนโท
แดงชุดนอน
กูกำลังถอนอยู่โทเทม
เทมอันหนึ่งนะ
โอ้ยเจอ Nurse ด่านนี้อย่างโล่งกูบอกแล้วแล้วกูอยู่โคตรโล่งเลยเนี่ยเมดมืด เห็นว่านนท์เนี่ยเราอยู่อย่างโล่ง
ยี่ลงจริงตรงนี้เล่นไม่ได้เลยกูบอกเลย
ไล่ใครอ่ะ
โอ้โดนไล่แล้ว
นนท์ไปได้เวลาแล้วหาเครื่องดีกว่า ตรงนี้ล็อกหมดเลยวะ
กูหากูหาโทเทมอยู่
ล็อกหมดเลยวะ
ไม่ล็อกเลยตอนนี้
ก็ปั่นตรงกลางอ่ะเอาจริง
เนี่ยมีบ้านเล็กอะมีหน้าบ้านเล็กอะ
มาเล็กมาเล็ก
วีเด็บ้านเล็กอ่ะ
เฮ้ยบ้านเล็กมันมีโทเทมป่าวะ
มีไม่มีกูดูแล้ว
เฮ้ยไอ้แบงค์มา
อมตรงหน้าเลยโอมตรงหน้าเลยมึงอ่ะ
ใช่เหรอกูไม่เห็น
กูอยู่รถกูอยู่รถตักนะ
เออ
อุ้ยอุ้ย
กูเจอแล้วโทร
อุ้ยชุดเดทสีแดง
แม่ไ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 ม่
ไอ้กูซ่อมอยู่นะ
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ไม่ไม่ไม่มีโทเทมเครื่องไม่มีโทเทมเครื่อง
ทำได้ยาวๆน้อง
นี่ขนาดกูใส่สบงทองมาเนี่ยกูยัง
ๆอ่า
มาคงโทร
เออดีไม่ใส่ไม่ใส่หู
หนีความออร่าของ
มาซ่อมเอ๋มาซ่อม
มาไอ้เหี้ย
เจ๊แกไม่ไหว
มาช่วยซ่อมหน่อย
ถอนโทรไปหนึ่งอ่ะ
กูถอดไปหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยกูแถบ
โอ้โหยังจะฟาดได้
ใส่สบงแล้วทรงพลังกูก็ถอดไปหนึ่งเหมือนกัน
เหลืออีกสอง
เฮ้ยชุดนี้แม่งมีป่าเตะเหี้ย
มึงซ่อมเครื่องอะไรยังอ่ะ
ซ่อมอยู่เนี่ย
ซ่อมเนี่ย
มึงอะซ่อมยังมึงอะอยู่ไหน
อ๋อกูซ่อมอยู่
อ๋อเฮียซ่อมด้วยกันนี่วะ
ทำเลย
<laughs> ซ่อมเยื้องกันเลย
อย่าซ่อมโอเค
วิ่งไปทางสองคนอ่ะ เอ้ยคนใกล้สุดใครวะคนเดียว
ไอโออะไอโออะ
คนเดียว
บ้านเล็กอะ
ขี่ไปช่วยคนหนึ่งได้ปะ
ไอไอนนท์ไปแล้วไอนนท์ไปแล้ว เฮ้ยนนท์ไอโอมันไปหาเครื่องมึงอะ
ใช่กูเดินหนีฉี่ก่อน
แต่ไหนตู้ยังตู้อย่างน้อยเลยไอ้เหี้ย
ไล่ใครวะ
สัตว์ ของหายอย่างเยอะด่านนี้มงแมสหายหมดเลยโล่งจัดเลยอ่ะ
โอ้โหวิ่งติดไม้สัตว์ที่หาย
ตรงจัดเลยบอกเลย
เหี้ยโล่งจริง
โอ้แล้วทำไมมาตรงนี้อะ
ไม่มีอะไรเลย
วิ่งมัน
ไอ้
วิ่งยาวเลยนะ
โอ้ยมันบิงติดบิงติดบิงติดอีกแล้ว
ผมมีโทรนี่
แต่ทางโล่งจบอะแบบเมื่อกี้
ปัดข้างหลังเลย
ทางโล่งจบ
อืมอืม
มาเดี๋ยว
อืมเอาเอามึงทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
กูแทบกูแทบ
พี่พับมาลง
อะไรกันครับเนี่ยโอเค
ไม่ลง
ไล่ต่อ
ไล่
ต่อ
ไปต่อ
กูต่อไล่กูต่อเดี๋ยวฉีกให้
อะไรต่อ
กูเขาไม่
กูอยู่ตรงไม้กูอยู่ตรงไม้นะ
ได้เลย ตอนโทรไปสองนะ
อ่าฮะ
ยังไม่ทันว่ะ
ดูแลสปินเปิดมาดีกว่า
เฮ้ยอีกเหรอไปโอมพับไม้
ยอด
ไปไปไป
ใครมาคาง
เอ้า
เฮ้ยมันฟันยาง
เฮ้ย ฮะ
อะไรวะ มันฟันยางไม่เหรอ
ฟันยางตลอดอ่ะ
เนิร์ดมาตีวะเนี่ย
โอ้โอ้แล้วมันไล่กูแล้วนะโอ
นี่ไงยาง ยาง้ ยางมันตียางยัง
ดูโคบะดูโคบะ
เออ
มือมือมันเด้งเนี่ยมือมันเด้งไปโดนมึงต่อ
สะท้อน damage
เด้งเออสะท้อนยางแล้วไปโดนมึงต่อ เนี่ยฟิสิกส์
กูฉีกก่อนกูฉีกก่อนกูฉีกก่อน
เนี่ยแหละฟิสิกส์ของเกมเนี่ย
เฮ้ยมันกลับไปมันกลับไปไม่เอากู
มันหากูไม่เจอมันหากูไม่เจอ
แขวนหรอก
จริงเปล่าตอแหลเปล่า
จริงจริงจริง
ตอแหลเปล่า
หาไม่เจอหาไม่เจอ
มันมีบาร์บีคิวป่ะน่าจะมีแหละ
โทเทมไฟมีอ่ะโทเทมไฟซ่อมเครื่องอ่ะ
ไม่มีไม่มี
นี่ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
โอ้เหลืออีกอันเดียวอันสุดท้ายอ่ะโอ้เหลืออันสุดท้ายแล้ว
ตรงแม้นั้นเปล่าตรงที่กูหลบมาตรงนั้นน่ะ
อุ้ยเฮียวาร์ป
แบงค์ลองไปเช็คในกูดังเลย
ตรงรถตักอ่ะไอตรงรถตักซีเมนต์
แตก
โอมโอมโอม มันมันมันเฝ้ากูมันไปตรงเครื่องไปเครื่องมึงอ่ะ
กูมีโบโลนะกูมีโบโล
ไปไปไปตรงไอโอมไปตรงไอโอม
ไอ้จะดึงเลยดึงเลยดึงเลยมันไม่อยู่มันไม่อยู่
เหรอวะ
ไม่รู้อ่ะบังเอ้ย
เฮ้ยมันกลับไปมันกลับ
ไปเลย
มันกลับ
ไปมันกลับไป
กูแล้วกูแล้ว
มามันกลับมา
มันกลับไปมันกลับไปวิ่ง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 
กูแล้ว
แยกแยกก่อนแยกก่อน
อยากตันหน้าว่ะไอ้เหี้ย
มีนะวิ่งแน่เลยเดี๋ยววิ่งฮิวนะ
เนิร์ดคอลลิ่งเหรอ
เดี๋ยวรอให้ ฮิวอยู่ฮิวอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ไปอ่ะโอ้ยนะ
เรามาตุยเรามาตุยอยากตันหน้าแม่งว่ะไอ้เหี้ย
มีนะคอลลิ่ง เปล่านะ
โอ้เข้ามาเนี่ย
ระวังระวัง
แป๊บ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 กูมันมาอยู่มาอยู่ตรงกู
ตัวแรกตัวแรกตัวนั้นตัวตัวตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
มาอยู่ตรงกู
ไอ้เหี้ย
เฮียแบงค์เร็วไปมันกำมืออยู่ โอ้อยู่ไหนวะ
กูอยู่ข้างหลังพวกมึงเลยไม่แก้ที่วิ่งออกมาแก้
เฮ้ย what the fuck Wi-Fi เหี้ยห้องเหอะ ไอ้เหี้ยแม่งฟัน Wi-Fi ยัดเข้
เจอกับบ้านเล็กโอ
โอ้
กูอยู่ตรงแบงค์ล้มเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวมึงอยู่แถวนั้นไปละ เฮ้ยมันยังไม่แขวนว่ะมันเช็คเว้ยมันเช็คเว้ยมันกลัวมันกลัว
ถึงเหรอ
มันมันหลอนกู
ไอ้เหี้ยมันไม่สตันมันไม่สตันไหนเหี้ย มันฟันมันฟันอากาศได้ไงวะไอ้เหี้ยงงมากเลยเหี้ย
มันกำมือสองเลย
อุ้ยอุ้ยมันเห็นกูบาร์บีคิวอะบาร์บีคิว
กูไปช่วยละ
ไอ้เหี้ยมันฟันอากาศไอ้เหี้ย
กูอยู่ใกล้ กูอยู่กูช่วย
ดึงดึงเลยดึงเลยฮิวเลย
ดึงฮิวเลย เฮ้ยมีฮิวเร็วนี่หว่าจัดไป
ปื๊ด
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่
โอเค
แบงค์ save
เซฟ หาเครื่องเนี่ย
ไอ้เครื่องตรงกลางไงน่ะ
ไล่กูไล่กูไล่กู ไล่กูไล่กู
เฮ้ยมีเครื่องในมีเครื่องในโรงงานอ่ะ
กูเจอ เจอโทเทมมาสุดท้ายแล้ว
เออถอยเลย
เจอโทเทมมาสุดท้าย
แบงค์เครื่องโรงงานเครื่องโรงงาน
โรงงาน
เอาไปซ่อมข้างในไปแบงค์ซ่อมข้างในไป
เครื่องกำลังรถ
อุ้ยอุ้ยกูตันมึงมึงแค้นกูขนาดนี้เลยเหรอกูตันไม้ใส่มึงมึงแค้นกูขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ฮะ อุ้ยอุ้ยโดน เฮีย โอ้ยโดน
เฮ้ย กรีดร้อง
ไม่ตีล้อมหรอ
เขามีกรีดร้อง
โอ้ย กูจุกได้แค่นี้ละเพื่อนเมตรมันกว้างเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยเกือบ เกือบระเบิด
ต้องเมตรนู้นน่ะถึงจะจุกได้เมตรนี้จุกไม่ไหววะ
ทางโล่งมันทางโล่งไม่ได้
มันเอาไปแขวนไหนวะ
อ๋อแขวนที่เดิมกับไอโอเลยเนี่ย
แขวนใกล้ด้วยไอ้เหี้ยไปดิ
มันมีบาร์บีคิวนะเว้ยอย่าลืม
เออไปช่วยถึก แต่หันหลังมาแล้วแบบ
มันไม่เห็นกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันตีแบงค์เฉยเลย
แบงค์แบงค์
มันไม่ตันเลยอะอะไรวะ
โอ โอมาช่วยฮิวดิ
บล็อกแบงค์หน่อยบล็อกแบงค์หน่อยบล็อกแบงค์หน่อย
ไหนกูบล็อกอยู่กูกูเอาไปบล็อกแบงค์อยู่
มึงวันอยู่ทางซ้ายมึง
มันบิงทะลุในระวัง
อุ้ยกูวับกูวับมากกูขอแตะเครื่องก่อนโอ้ยเหี้ยวับ
จะโลเกิน
อุ้ย
วับ
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ทำไมกูวิ่งวับวับมันบั๊กยังไม่เลิกอีกเหรอวะเกมนี้
บอกเอ้ย ไม่เอาแบงค์ซ้ำซ้
ซ้ำมันซ้ำมันซ้ำ
บั๊กบั๊กเหี้ยมาก
เครื่องเลยซ่อมเครื่องเลยกูบล็อกกูบล็อกแบงค์อยู่
เฮ้ยนี่ไงเครื่องเครื่องในร้านออโต้เฮเว่น
แบงค์แบงค์ไปตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยแต่กูฮิป
ต้องเลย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 
ำมันเอากูมันเอากูมันเอากู
ว้าย
ไปดูกัน
ในอยู่ในแมสดีกว่าปะไม่ปลอดภัย
เฮ้ยยังก่อน
กูว่าไปทางซ้ายดีกว่านะ
กูไปรถแตกนะ
เครื่องซ้ายมีเครื่องซ้ายมีเครื่องซ้าย หน้ากูอะ
ไม่เอากูแล้วว่ะน่าจะเอาไอโอ
ในคอลลิงเนี่ย
โอ้ยกูอีกแล้ว
ด่านนี้ก็ตู้ก็น้อยอยากตี
เว้ย
แบงค์ตามกูมาแบงค์
ได้
โอมอยู่ไหนโอม
เออตันไปดิบิงแล้วตันมาดิ
กูอยู่ กูอยู่ตรงแถวเครื่องแถวบ้านเล็กอะเครื่องตรงเราเกิด
วิ่งแล้วตันมาดิ
อ๋อโอเคโอเค
วิ่งแล้วตันมาดิ
บ้านเล็กอยู่ไหนวะ
เครื่องตรงบ้านเล็กอะ
ต้องรถรถไอ้นั่นรถรถตักอะ
กูหาบ้านเล็กอยู่
โอ้ยโดน
โอมอยู่ไหนกูบล็อก
โอ้ยอยู่แถวบ้านเล็กเนี่ย
เออ มามามา
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรยาวยาวไปหนูยาว เออ
โอ้
สวยแยกย้ายมัน
ฉีกฉีกไปรอประตูเลยฉีกไปรอประตูเลยครึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ยทำไมมันจะเอากูอะ
ไม่ซ้ำซ้ำ
เฮ้ยมันไม่เอามันไม่เอามันหาไม่เจอ
ซ้ำ
มันหลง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 
เอากู
หลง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 
ทีกูนี่ตาม
กูรอให้กันเลย
ตามไป จี พี เอส เลยเฮีย
กูรอให้กูรอให้
โอ้ย
รอประตูเลยโอมรอประตูเลย
กูหาประตูไม่เจอ
เฮ้ยยังก่อนยังก่อนแม่เดี๋ยวขอพักก่อน
กูหาประตูไม่เจอประตูอยู่ไหนวะ
รู้เสร็จแล้ว
โอ้โหอยู่ฝั่งนู้นเปิดกันเลยเพื่อนๆเดี๋ยวกูฮิวก่อน
ดูไหนเนี่ยเปิด
เปิดกูเปิดก่อน แบงค์แบงค์เปิดประตูนี้เลย
ได้ได้ได้
กูไปเปิดประตูนู้น
เฮ้ยหลงเหรอ
ว่าไปประตูละไปประตูนู้นละ
เฮ้ยบิงไม่ถึงตัวกูก็ตียากหน่อยหนูหนู ประตูไหนบอกกันนะ
ประตูบ้านเล็ก
นนท์มึงอยู่ไหนเนี่ยนนท์
ประตูบ้านเล็กประตูบ้านเล็ก
นนท์มึงอยู่ไหนอะ
ประตูบ้านเล็ก
หน้าต่างบ้านเล็กเลยหน้าต่างบ้านเล็ก
โอ้โหนนท์ไม่งอยู่ฝั่งนู้น
เออ
ไอ้แล้วกูเปิดประตูนี้นะ
เฟสแรกเฟสแรกเฟสแรก
นนท์มันกูเปิดเห็นเห็นกูว่ากูเปิดประตูนี้นะ
โอเคโอเค
ตรงไหนตรงไหน ย่อดิย่อดิ
เจอยัง
เก้าเก้าละเก้าเก้าละเก้าเก้าละ
ฝั่งบ้านเล็กอะนนท์
หน้าต่างเลย
กูอยู่ฝั่งเนี่ยใกล้ๆนนท์เลย
โอ้ยมันแขวนไกลจังวะ
โอ้แอบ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  เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไปไปประตูไปประตู
นนท์วิ่งไวไหมเนี่ย ทางขวาวิ่งวิ่งไปรู้นะอยู่ไหนวิ่งไปวิ่งไป
นี่ว่ะ
นี่นี่วิ่งมากูวิ่งมากู
เฮ้ยมันบิงมั่วบิงมั่วบิงบิงมั่ว
เห็นกูปะเนี่ยเห็นกูปะเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยมาช่วยบังหน่อยดิมาช่วยบังหน่อยมาช่วยบังหน่อย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อยู่ใกล้ๆโรงโรงงานอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มาแล้ว บิงพลาดบิงพลาด
เอาพวกมึงไปประตู
ประตูไหนวะเนี่ยบ้านเล็กเหรอ
วิ่งไปวิ่งไป
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
กูอยู่ใกล้ๆประตูใกล้ๆโรงงานน่ะ
อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้าวิ่งแบงหน้านนท์วิ่งแบงหน้าวิ่งแบงหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
โอ้ย
สวยบล็อกบล็อกบล็อก
ไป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 
มีตายากอีกมือก๊อก
ถึงยังถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ตายเอาเลยตายเอาเลย
วุ้ดู
โอ้ยกูล้ม บล็อกหน่อยบล็อกหน่อย โอ้ย เหี้ย
บล็อกโอมนะบล็อกโอม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
ร้อน
ไอ้โอมันโอมันออกขวาโอ
เฮ้ย ไอ้สัตว์
อ้าว
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ผมก็มึงก็หลุดแล้วนี่
เฮ้ยต้องวิ่งก่อนมึงต้องวิ่งฉีกก่อนมึงต้องวิ่งฉีกก่อน
นนน ฮิวเลยฮิวเลย
มึงต้องวิ่งฉีก
เอ้ยมึงไปช่วยบล็อกก็ได้มึงไปช่วยบล็อกก็ได้
ไปแบงค์แบงค์แบงค์มันไล่มึง
เฮ้ยลง
กูไม่มีฮิวตัวเอง
ต้องวิ่งฉีก
คานคานเออโอมหลุดแล้ว เออ
หลุดแล้ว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 
กูไม่มีฮิวตัวเองนะโอม
เออ
ออกไปประตูเลยออกไปประตู
หลุดป่ะหลุดป่ะ
หลุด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 
หลุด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 
โอ้บอสขนาดนั้นเนี่ยต้องหลุดแล้ว
ออกได้ป่ะน่ะ
ออกได้ออกได้
ไหนอ่ะ เฮ้ย
อ้า
C เกม เอส เค อือหือ
ที่มันจะเอากูให้ได้เลย
เหี้ยสายบิงต่อเนื่อง
ไข่แค้นมากเลยอะ
เกมเกม
แค้นจริงๆ
แค่จริงๆ ศิวกร ชื่อเหมือนแจ็คเลย
แค้นจริงๆ โอ้ยเกินไป
เดี๋ยว ว่าร้อนอยู่ ว่าร้อนอยู่
ใช้ได้
นายขายแจ็คด้วยนะ แจ็คปะวะ
แจ็คอีกรหัสหนึ่งแบบ
แต่ก็หัดลองนะ